สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ตาการขอสวัสดีนะครับพี่น้อง ช่วงยามเช้า ตาการคนเก่าผู้เดิมนะครับ ครับมื้อนี้นะครับก็ได้ตื่นเช้าในจักน้อยนะครับมื้อนี้ ตื่นแต่เด็กครับพี่น้อง ตื่นแต่ตีสี่พุ่นละ <laughs> นะครับ ตื่นมาเล่นนะครับมา เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวนะครับ ในโลกโซเชียลเนาะ นะครับ หาก็เป็นอันว่านะครับผมตาการขอสวัสดี เอฟ ซี นะครับพี่น้อง ป้องปายสุขุสุขคนเนาะ นะครับ ที่ให้การรับชมนะครับ หลายๆช่องหลายๆเพจ นะครับพี่น้อง ถือว่าสวัสดีกันทั่วไปเนาะนะครับ ในฐานะเป็นคนไทยนะครับอยู่ร่วมกันนะครับในประเทศ ขอสวัสดีนะครับทุกหม่องทุกบอนนะครับ ติดตามข่าวข่าว หลายสถานการณ์หลายข่าวเนาะพี่น้องเนาะการบ้านการเมืองเป็นบางนะครับ ข่าวพวกบันเทิงจังซี่นะครับก็มีหลาย นะครับ สวัสดีที่ท่านแรกนะครับน้องโมจิบอกนะครับสวัสดีคุณตาตื่นเช้าค่ะโอ้นะครับดีหลายนะครับตื่นแต่เช้าพี่น้องก็ได้ สวัสดีทักทายเข้ามาแต่เช้าเนาะนะครับ เอฟ ซี ก็ตื่นเด้อลุกเช้าคือกันนะครับ เพื่อความอยู่รอด <laughs> นะครับ ถ้าอยากให้กินเนาะพี่น้องขึ้นนกขึ้นหนูเนี่ยแหละ นกนูปูปีกนี่มันเศร้าก็ออกห้องออกหาเหยื่อหาเนี่ยอยากแนวกินนี่มาแรงมากเขาสู่ร่างสู่เรือนคือคนเท่านี่แหละเนาะ นะครับ กำลังใจให้คุณตาก้านนะครับขอบคุณหลายๆนะครับนะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะนะครับ สวัสดีคุณตานะครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีกันยามเช้าเมื่อวานนี้บ่ได้ทำการไลฟ์สดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่เช้ากับฟ้าวนะครับไปส่งของ ไปส่งงานนะครับไปส่งลงสี ไปหอดจุดหมายปลายทางกับคนนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับไก่เมื่อวานสุดเขตจังหวัดอุบล ว่าสิไลฟ์สดทักทาย เอฟ ซี ดอกว่าสิโฆษณา <laughs> สินค้านำอยู่ ก็มองไปอยู่นะครับกระแดดเสื้อเกินแดดร้อนแห้งนะครับกระเทืองฝ่าวด่วนนะครับ ซอยกันก็ลูกน้องติดตั้งเครื่องสีเขาเมื่อวานเนี่ย เลยไปทำการไลฟ์สดบริรีวิวบริรีวิวเลยนะครับเมื่อวาน นะฉะนั้นวันนี้ก็ เอาย่ำเสาร์นะพี่น้องโดยความขึ้นหอดเด้อนะครับ โดยความขึ้นหอดขึ้นถึงนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกคนนะครับ เอฟ ซี กับคุณตายังแข็งแรงนะครับ ก็แข็งแรงอยู่ครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้อยู่ดอกนะครับสบายอยู่ เรื่องการเดินทางนะครับเรื่อง ใส่รถใส่ถนนนะครับก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้องที่ผ่านมาก็ ปลอดภัยไปโดยดีอยู่นะครับ ว่าท่านจบเพราะว่าครับนิทานเรื่องนี้ห้าห้าว่าซั่นนะครับ ก็คงจะบ่จบนะครับแต่ว่าตาการก็บ่ขอเว้าดอกนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> ให้เพิ่นเว้าซะเนาะอืมให้เพิ่นเพิ่นเว้าซะนะครับ ตาการเว้าไปก็ถือว่ามันไร้สาระ นะครับ เอฟ ซี เพิ่นว่าตาการแก่ แก่หรือว่าหยังก็เพิ่นว่าไปซะเนาะพี่น้อง คนเฮานะครับแก่ทุกคน <laughs> แม้แต่กระทั่งผู้เว้ากระทั่งผู้ฟังแก่ไปนำกันเนาะมันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติพี่น้องเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย นะครับบ่มีผู้ใดสิอ่อนอยู่ตลอดดอกเนาะ <laughs> นะครับมีเฒ่ามีแก่เป็นธรรมดานะครับพี่น้อง เปลี่ยนเรื่องใหม่เถอะครับโอ้ยแม่นครับถูกต้องเลยบ่ต้องไปพูดถึงเดี๋ยวเขานั่นกันเองหรอกพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวก็ จะผ่อนคลายหยังไปเองมาแล้วนะครับ สมจิตหนูหาหาไม่มานะครับขออภัยเด้อทานผิดนะครับสวัสดีครับพี่นะครับ สวัสดีครับการเวลานะครับไม่หวนคืนสู้ๆข้าตาก้านนะครับ สู้นะพี่น้องเนาะเดินหน้ากันทุกคนนะครับแม้แต่กระทั่งผู้บอกแม้แต่กระทั่งผู้ฟัง แม้แต่กระทั่ง เอฟ ซี นะครับพี่น้องที่มี กระจิตกระใจทุกคนอืมนะครับ พ่อแม่ให้มาเนาะสองหูสองตาสองขาสองแขน <laughs> นะครับอยากได้ยังไรในเพิ่มเติมอยากได้ยังดีๆนะครับก็ เฮ็ดเอาหาเอาสนะเนาะนะครับพี่น้องใหญ่กันทุกทุกคนแล้วว่าซั่นมันว่า <laughs> หวัดดีครับ นางฟ้ายาดองนะครับสู้ๆรักทั้งสองคนค่ะว่าซั่น รักตะการน้ำในเด้อ <laughs> เป็นเป็นผู้ที่สามเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ค่ะ เอฟ ซี ว่านอนนะครับอ่าก็เท่านั้นแหละพี่น้อง ก็ภาวนานะครับให้มีสิ่งที่ดีๆนะครับมาอยู่นำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เงินไหลกองทองไหลมาขอให้เฮงๆปังๆยิ่งมือในเลขสิว่ากับพี่น้องเอ้ยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ได้เลขไปเนาะนะครับ เมื่อคืนผมก็นอนบ้านผู้เดียวนี่แหละ นอนอยู่สันเทิง ตื่นเช้ามาส่งกาแฟกันบ่ทันกินนะพี่น้องลืมตัว ส่งไว้ที่จริงว่าตั้งใจว่าสิถือกาแฟของมานั่งมานั่งไล่สวนหรือว่าทักทายกับพี่น้องอยู่ อยู่ในห้องพี่ละ ปลอมๆเปื้อๆอะไรบุ๊ลืมเอาหอดกาแฟนะครับเดี๋ยวจะมายันดอกไปกินข้างนอกหรือสิถือของไปกินข้างในก็บ่ฮู้ละ นะครับ ก็เช้านี้ขออนุญาตพี่น้องเนาะนะครับจะว่ารบกวนเด้อส่วงยามเช้าเนาะเดี๋ยวจะหน่อยก็จะไปอารมณ์โปข่าวอยู่นะครับเพราะกระจายข่าว ที่สลาประชาคม นะครับ ตอนนี้ก็ คุยกับพี่น้องก่อนนะครับ การเวลาไม่หวนคืนทำไมไม่ไปเที่ยวกับลูก ไปค่านะครับ หนึ่งนะครับ <laughs> ขอตอบนะผมกับเป็นคน <laughs> มักเที่ยวจังสัตว์นะครับ สองมันก็มีภารกิจนะครับ มันก็มีสองประเด็นเนาะ นะครับคุณพ่อไม่ไปสปป.ลาวกับคุณแพรวพราวเลยครับว่าได้ไปนะครับ ก็คือว่าเนาะนะครับหนึ่งบ่มักไปเที่ยวจังสันสองก็ เขาก็มีหน้าที่การงานอยู่นั่นครับเมื่อวานผมก็บ่ได้อยู่นะครับเพราะว่าลูกเขาก็ไปหลายมื้อ ไปสองคืนสองของสองคืนกับมื้อนึงแล้วนะครับ มื้อนี้ก็คาดว่าคงจะกลับอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่นก็มีการมีงานเนาะนะครับบ่สิเป็นแพรวพราวหรือป้าเจ้า ลุงเคียนนะครับเพิ่นก็มี งานของเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นก็ สละเวลาไปเที่ยวนะครับมื้อสองมื้อมื้อนี้ก็คงสิกลับ สู่นะครับ ที่พักอาศัยล่ะนะครับ เอฟ ซี ถามมานะครับเมียใหม่ไปไสตาว่าซั่นเมียใหม่ก็อยู่บ้านเพิ่นพุ่นแหล้วนะครับ <laughs> นะครับผัวเก่าก็อยู่บ้านคือกันนะครับนอน ว่าสินอนเอาเลขแม่นๆนี่คือบ่ฝันเนาะนะครับพี่น้องเมื่อคืนนี่นอนดีโพดผม นอนก็นอนดึกนะครับพี่น้องนอนห้าทุ่ม นอนสี่ทุ่มกว่าๆเกือบจะห้าทุ่มพุ่นแล้วนะครับเพราะว่ามาฮอดบ้านก็ดึก ส่วนสิมาอาบน้ำส่วนสิมากินข้าวเนาะ ส่วนสิหยิบโทรศัพท์มาเบิ่งอีก ก็เลยนอนดึกมันเปลี่ยนอุปนิสัยแล้วเนาะทุกคนนะครับผมว่าซุมื้อนี้ บ่ว่าแต่เด็กน้อยบ่ว่าแต่ผู้ใหญ่บ่ว่าแต่ผู้เฒ่า โลกโซเชียลนะครับเข้ามาสิง <laughs> มันบ่ได้เคลียร์บ่ได้สังคมก้มหน้าส่วนมากก็สินอนบ่อยากนอนมันว่านอนก็บ่หลับว่าซั่น เอาตามยุคตามสมัยเนาะพี่น้องเนาะมันบ่คือสมัยแตะกี้เด้ สมัยแตะกี้เบิ่งมาลองมาล่ำนะครับคันบ่เบิ่งหน้าฮ้านหน้าเวทีมันก็บ่เห็น สมัยซุมื้อนี่โอ้ยนะครับเบิ่งอยู่ไสกันก็ได้ นะครับ ไม้ก็เป็นไม้ลอย นะครับโทรศัพท์ก็ซ้ำไม้ลอยเนาะในกี้เป็นไม้สายเสด็จ ไฟก็บ่ขาวบ่นวลนะครับสวยงามตามธรรมชาติไฟแดงๆไปแล้วตะกี้ เดินวัดก็มีแต่ขี้ดินทราย ซุมื้อนี่ก็มีแต่คอนกรีตไปซะแล้วนะครับ เปลี่ยนแปลงกันไปเนาะนะครับ สวัสดีครับยายเขียวคนเมืองเกินร้อยนะครับคนละเอียดเนาะนะครับใกล้ๆกับยโสธร นะครับ ใกล้ๆกัน เป็นพี่น้องกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับนิรชาแก้วแสงตาต้องขอโทษลูกตัวเอง นะตาต้อง ตาต้องตาต้องโทษลูกตัวเองถ้าเพียวเฮาไม่ไปยุ่งกับคนที่สาม ครับกะหาแม่อยู่ครับกะโทษอยู่ครับ กะโทษจะได้บนผมบ่โทษนะครับ แต่คือผมบอกนั่นแหละ บ่ได้เข้าข้างผู้ใดนะครับก็สิผิดกันทุกคนนั่นแหละแล้วก็สิผิดหน่อยผิดหลายเนาะนะครับ เมื่อให้กันบ่ได้ก็ เดินหน้าต่อเนาะทางใครทางมัน <laughs> นะครับ ว่าสิบ่บอก เอฟ ซี มันย่อๆเข้ามาเนาะนะครับก็บอกไปเล็กๆน้อยๆเด้อนะครับก็ถือว่าบ่ได้บอกนอกกรอบนอกเขตนอกนอกลู่นอกทางเนาะ นะครับบ่ได้ใส่ร้ายป้ายสีให้ผู้ใดล่ะนะครับ ส่งกาแฟแล้วอย่าวางค่ะวางแล้วลืมเลยค่ะเอ้ยก็จะเมียนล่ะนะครับยิงมาบอกกับพี่น้องเนาะ นะครับ สวัสดีผู้ใหญ่บ้านนะครับสวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองก็ขอสวัสดีพี่น้องทั่วทั่วประเทศเนาะนะครับ คนที่สงสารสุดก็คือน้องบิ๊กตา น้องบิ๊กตาที่ลูกเจ้าทำแบบนี้ค่ะ นะครับเอาอ่านไปให้ทุกคนเด้อนะครับถ้าอ่านท่านเนาะ นะครับตาก้านเป็นกำลังใจสู้ๆนะตาก้านจากพัทลุงภาคใต้นะครับ ภาคใต้เนาะนะครับตาก้านก็มี เอฟ ซี อยู่คือกันนะครับขอบคุณเด้อนะครับที่ได้ ทักทายและคอมเมนต์เข้ามานะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ในเด้อนะครับ ให้ผมนำแน่นะครับ บ่ขอรับแสนหรอกขอรับพัน <laughs> นะครับ ขอรับพันก็เอานะครับ สารินีแสงมณีให้กำลังใจทุกคนตาวสันนะครับขอบคุณนะครับ ครับมี เอฟ ซี นะคอมเมนต์เข้ามาคิดฮอดยายเทพเนอตาว่าสั่นก็คิดฮอดอยู่ครับคุณงามความดีเนาะนะครับที่ แม่เพิ่นได้พาลูกพาเต้าเฮ็ด นะครับ บ่ว่าสิเป็นหลายๆอย่างนะครับที่สำคัญก็เรื่อง หมอลำเนาะนะครับตะกี้ก็เดินสายเด้นะครับแต่ข้าวค่าตัวสามร้อย สองร้อย นะครับ จะเริ่มใหม่ๆนะครับ ตาการขึ้นมาไปเที่ยวน้ำปัดแจ้วสันนะครับ ไปบ่ได้แล้วนะครับพี่น้องมันยุ่งยาก นำการนำงานแน่นะครับอีกคนหนึ่งก็บ่มักไปเที่ยวจังสันเนาะเพราะว่าผมไป อ่าโซลงสีก็ซ้ำไปเที่ยวนั่นแหละนะครับ พี่น้อง ก็ถือว่า เราได้ทั้งเที่ยว ได้ทั้งงาน นะครับ ก็ไปจังได้เลยพี่น้องขึ้นไปก็อยู่บ้านมิตรซีรีแล้วก็มีผู้อยู่ให้นะครับเพื่อนผมก็นอนนะครับ บอกสมบัติ <laughs> นะครับเฝ้าบ้านเนาะนะครับไปปล่อยปลาละเลยลายกะจักจังใดนะครับว่ามีผู้เป่าผู้อยู่นะครับไปขั้นไปน้ำกัน สนั่นก็ต้องอยู่ละนะครับให้ทั้งสองคุณ พ่อแล้วก็ลูกนะคะ เพ็ญนภัสทรัพย์จิตไพศาลสวัสดีตอนเช้าจ้าตาก้านนะครับสวัสดีตอนเช้าคือกันได้พี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีขอให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับหาแนวกินข้าวแซ่บๆแซ่บๆไปทำการทำงานสู่ชีวิตกันต่อนะพี่น้องเนาะ ยิ่งอากาศเสมอนี่แห้งห่อนคักซะเลย สุพนีนะครับสาบุญมีเนาะนะครับบุญมีบุญมานะครับบุญมาพลามี สู้ๆคาตานะครับเป็นกำลังใจให้พี่แพรว ตาก้านค่ะขอบคุณด้วยนะครับ เคยบอกว่ารักกันนานาสวัสดีค่ะตานาริตะ สวัสดีครับสวัสดีคนสวย เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี สตรีสวัสดี เอฟ ซี สุภาพบุรุษ นะครับ หลานสองคนคือกำลังใจค่ะตาก้านเส้นนะครับ โอ้บักคำหวานเนี่ยแก้วหวานเนี่ยพี่น้องเลย นี่บักคำหวานที่โตนะครับเส้นใจหน่อยกับหาแนวกินอ่า ของข้าวแล้วกินของหวานต่อสักเนาะ สวัสดีครับตาสุขภาพแข็งแรงนะคะนะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ อวยพรให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เอฟ ซี ก็คือการเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอให้สุขภาพที่แข็งแรง นะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะนะครับ ติดตามพี่แพรวตั้งแต่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe นะคะ